คลิปนี้จะสร้างขึ้นเพื่อ การฝึกเท่านั้นนะครับ
อ่าไม่ตก
การเป็นการฝึก
แต่ถ้าไม่ถูกก็อาจจะปล่อย
การฝึกทบทวนอาสาสมัครทหารพรานของกองทัพภาคที่สามรุ่นที่สาม
แต่นี่ว่าเป็นน้องรักอ้าวมีสติ เมื่อมีสติเพื่อนมีสติเสร็จ เราก็ จะไม่ละมือเดินเข้าไปหาอ้าวต่อเดินมา
ในภาพก็จะเป็น การฝึก
หาหรือจะถีบถีบผลัก
ที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องกับวิชารบป่าภูเขานะครับซึ่ง
อ่า นะครับ
โดยปกตินะวิชานี้นะครับก็จะมี
ง่ายไหม
ส่วนที่สำคัญที่สุด
ง่ายไหมครับ ผมมือดิโอ้โหกลัวป่า
ในการใช้ เชือกนะหนึ่งร้อยยี่สิบ
ง่ายไหม
ฟุตหรือเชือก Ranger Rope สิบสาม ฟุตที่ใช้ ติดตัว ของทหารนะครับก็จะเป็น เทคนิคในการใช้นะครับในการลงทางดิ่งนะครับซึ่งโดยปกติยุทธการนะครับ เมื่อเจอสถานการณ์การฝึกหรือว่าสถานการณ์จริงครับ เชือกประจำตัว สิบสาม ฟุตเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำเป็นชุดสายละตัวนะครับบ่วงที่นั่งนะครับในการรองรับ น้ำหนักตัวเมื่อนะเกิด กรณีนะเคลื่อนที่ นะครับเข้าสู่ที่หมายนะครับ เจอหน้าผานะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการ เคลื่อนที่ด้วยเท้านะครับก็จำเป็นจะต้องมีการฝึกศึกษานะครับแล้วก็ การใช้เทคนิคในการใช้เชือกประจำตัวนะครับ ในการทำบ่วงที่นั่ง เพื่อที่จะ ให้ชุดบริการสามารถเคลื่อนที่ผ่าน จุด หรืออุปสรรคดังกล่าวได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับการฝึกทบทวน นะครับ เน้นย้ำรวมไปถึงนะครับ กฎนิรภัยต่างๆในการ ลงทางดิ่ง หอสูง สามสิบสี่ ฟุตนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็น ลักษณะการลงทางดิ่ง ด้านขวาของหอก็จะเป็นการ กระโดด เกี่ยวกับการฝึก กระโดดร่มนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นการฝึกที่เกี่ยวข้อง การลงสกีฮอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการฝึกลงทางดิ่งของ ทหารพรานนะครับ ก็จะมีกฎนิรภัยด้านบนหอก็จะมีเชือกประจำตัวที่ ผูกรัดมัดตึงชุดครู นะเพื่อไม่ให้ เกิดข้อผิดพลาดในการตกลงจากที่สูงนะครับตกหอได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีการฝึกทบทวน ในการปฏิบัติของชุดบริการนะครับ โดยนะครับเน้นย้ำ นะครับให้กำลังพลทุกนายเนี่ย สามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะครับ ตลอดจน